เหมือนครอบครัวเหมือนพี่น้อง รักกันรักกัน เบื่อกวางไงเลยไหมเข้ามาใช่สิ น้องไม่น่ารักกองไหนเอาปากกามาวง พี่พี่ซันเดย์ชอบไหมคำเนี้ย พี่มีประกันสังคมยังไม่ได้เลย มันไม่ใช่ให้พี่ น้องก็มีนะของพี่มาตราอะไรอะของกองสี่ศูนย์ ไอ้ถั่วปีมาหนึ่งร้อยได้มาจากไหนอะครับยุทธเล็กกวางก็ได้มาร้อยสามสิบอะแล้วก็ได้ถั่วมาสามถั่วมั้ง เอ้ย หรือสิบสามนะจำไม่ได้อะ แปลกวันนี้พี่ก้าไม่มาน่าจะทำงานมั้ง
Mokondo Music.
เรียกปากกามาเดี๋ยวบอกให้วง มาวงตรงไหนบ้าง ผมสาม ยังไม่ได้เลย ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดงหรือเปล่า โปยเซียนเนาะค่ะ โปยเซียนไม่หอม <laughs> เพิ่งซื้อมาไม่หอมไม่ได้ดั่งใจเลยพี่สเดย์ หรือจมูกกวางมัน มันไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้กลิ่นมัน หายใจไม่ค่อยได้
Mokondo Music.
อยู่สิเหรอทำไมไม่ได้อะเอออยู่จริงๆต้องได้นะลองลงทะเบียนซิพี่เด็กวัด ลองลงทะเบียน เพื่อจะได้ฟุกได้อย่างเงี้ยลงไว้ก่อน พี่แต่ในบ้านเดี๋ยวสักพักนะ อยู่ได้ไม่ถึงกี่วันเดี๋ยวฝาหาย <laughs> เดี๋ยวฝาหาย ซื้อมาทีไรฝาหายทุกอันกินข้าวยังน้องยังไม่ได้กินเลยพี่มดกินยังครับ ของถ้าของผมถ้าจะ ได้ต้องลงงานเยอะนะทำไมไม่ขอเขาเราจริงๆมันจริงๆมันควรจะได้ไงพี่เด็กวัดเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ควรจะได้อยู่แล้วไง เราเพราะอะไรเขาถึงไม่ยื่นให้อ่ะเพราะไอ้อย่างวะ กะเพราหมูกรอบ แอมมีเข้าโครงการคนละครึ่ง พี่ซันเดย์
Mokondo Music.
ถ้ามีก็ดีเนาะ นั่นน่ะสิมันเลือก มันเลือกด้วย ดีเพื่อนไม่ดีกับพี่อยู่ สมุดประกัน ไม่กระทบไงอ๋อ
โด
ทำงานปกติ
ทุกคนแบบเฮ้ยรีวิวหน่อยพี่
อ๋อมันมันไม่ได้